วันนี้จะมารีวิว pcx 160 4 วาล์วนะครับ เราจะมาดูว่า แต่งอะไรไปมั่งทำอะไรไปมั่งครับผมอันนี้โฉมหน้าของเจ้าของรถนะครับ อันนี้เป็นเพื่อนสมัยเรียนนะครับผมอุ้ยอย่างสวย ผมเพิ่งเห็นนะนี่ อันนี้เบิ้ลเบิ้ลหน่อยครับนิดนึงไม่ต้องดังนะครับ สวัสดีครับ ผม I TA Vintage นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิว pcx 160 4 วาล์วนะครับ เราจะมาดูว่า แต่งอะไรไปมั่งทำอะไรไปมั่ง แล้วความเร็วที่เขาทำได้ได้เท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูกันเลย เดี๋ยวจะให้เจ้าของช่อง มารีวิวว่าเขาแต่งอะไรไปมั่ง เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับผม โอเคนะครับ ก่อนจะไปรับชมอะไรแต่ง เดี๋ยวผมจะให้ดูรอบคันก่อนนะครับว่าทรงรถมันเป็นยังไงนะครับผม นี่ อันนี้ก็รอบคันของ pcx 160 4 วาล์วนะครับ นี่ รอบคัน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอ้โห หล่อยังหล่อครับ หล่อมาก นี่นะครับ รอบคันก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะให้เจ้าของรถมาอธิบายว่าเขาแต่งอะไรไปบ้างนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวขอเชิญเจ้าของรถนะครับผม มาเลยครับ นี่เลยครับ ครับผมอันนี้โฉมหน้าของเจ้าของรถนะครับ อันนี้เป็นเพื่อนสมัยเรียนนะครับผม อันนี้เขาก็ได้แต่งรถ PCX มานะครับผม ชื่ออะไรครับ
ชื่อเฟิร์สครับ
อ๋อ ชื่อเฟิร์ส เฟิร์ส เฟิร์สแต่งรถอะไรไปบ้างครับ ไล่ให้ผมดูหน่อยครับผม
มีล้อครับ
ล้
แผ่น
อของอะไรครับผม
ล้อของแว้นบอยครับผม
อ๋อ แวนบอย อันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ500-600ครับ
อ๋อ500-600โอ้แต่ล้อนี้ผมไม่เคยเห็นนะนี่ อันไหนชื่อของมันนะครับผม
ผมก็
อ๋อ ชื่ออยู่นี่ โอเค อันนี้ล้อของอะไรนะ
แว้นบอยครับ
แวนบอย อ๋อ มีล้อแล้วก็อะไรครับผม มีอะไรอีก แล้วก็มีอะไรอีกครับ
โชว์ครับผม
โช้คเหรอ โช้คเป็นของอะไรครับ
ผมไปเจอในเน็ตมาครับแต่งเอาสวยครับเอาโชว์เปิด
อ๋อแต่งเอาสวย อ๋อ รู้ไหมครับว่าของยี่ห้ออะไร หรือว่าเป็นของเทียมหรืออะไรครับ
ของเทียมครับ
อ๋อ ของเทียมใช่ไหมครับ
ใช่ของเทียมครับ
อ๋อ ประมาณเท่าไหร่นะ
500 กว่าบาท
500กว่าบาท อ๋อ แล้วต่อไปอะไรครับผม
เบาะครับ
เบาะนี่ของอะไรครับ
ของนัดบุรีรัมย์ครับ
ของอะไรนะ
นัดบุรีรัมย์
อ๋อ นับบุรีรัมย์คือ แล้วการขับขี่การนั่งเป็นไงครับผม
ขี่สบายครับปกติ
อ๋อ สบายปกติ
จะได้ต่ำด้วยทรงต่ำ
อ๋อ ทรงต่ำด้วย แล้ว ก็มีอะไรอีกครับ
มีท่อครับ
ที่แต่งไป ท่อเหรอ
ใช่
ท่อเป็นของอะไรครับผม
ท่อฝูมหาชัยครับ
กูมหาชัย แล้วอันนี้ท่อเป็นท่อผ่าอะไรครับ
ขาเปิดตะแกรงล้วนครับ
อ๋อผ่าเปิดตะแกรงดังไหมครับผม
ก็พอได้อยู่ครับแต่ดังไม่มากเท่าท่อแป๊บ
อ๋อพอได้ใช่ไหม อ๋อไม่ดังเท่าท่อแป๊บ
ใช่
อ๋ออันนี้ก็ท่อใช่ครับอันนี้ท่อนี่คอประมาณกี่นิ้วครับ
28 32ครับ
อ๋อ28 32อันนี้คุณเผื่อทำลูกไว้ปะเนี่ย
เผื่อไว้บ้าง
อ๋อเผื่อไปบ้างอ๋อ
มีบ้างเผื่อไว้บ้าง
นี่ก็ประมาณนี้ก็ท่อแล้วก็มีอะไรครับผมนอกจากท่อ
ทีเด็ดของเรานี่เลย
ทีเด็ดอะไรครับผม อะไรครับ
มานี่ครับแล้วก็ครับนี่ครับทีเด็ดครับ
เฮ้ย เฮ้ยอย่างสวยผมเพิ่งเห็นนะนี่ อันนี้เรา ถ้าถ่ายเห็นก็คือมันจะสวยกว่านี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
โอ้ย เดี๋ยวผมเดี๋ยวขึ้นรูปตอนคืนมาให้ดูนะครับว่าตอนคืนมันจะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวนี้สวยมากอันนี้ เปลี่ยนโคมไฟใหม่หรือว่าเอาของเดิมไปทำ
เอาของเดิมไปทำครับ
อันนี้ถ้าทำอย่างนี้ประมาณเท่าไหร่
แล้วแต่ร้านครับเริ่มต้นก็ที่2,500
อ๋อ2,500 2,500นี่ได้อะไรบ้างครับหรือว่าได้ประมาณนี้เลย
ได้ประมาณในคลิปเลยครับ
อ๋อ สวยอะ สวยมาก แล้วเวลาสตาร์ทนี่ไฟมันออกปกติไหม
ปกติครับไปหน้าไปต่ำไปสูงได้หมดเลยใช้ได้หมดเลย
อ๋อสวยสวยสวย สวยสวยอะแจ่มแจ่มน่าสนใจนี่ก็เป็นแนวทางการแต่งนะครับ pcx 160 4 วาล์ว แล้วก็มีอะไรครับผมนอกจากไฟ
ขาตั้งครับ
ขาตั้ง อันนี้ขาตั้งเป็นของอะไรครับ
ของ SCP ครับ
อ๋ออันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
150
150อุ้ยสวยอะ ของเท่ไม่จำเป็นต้องแพงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อของเท่ไม่จำเป็นต้องแพง
จากใส่ประมาณนี้ก็โหลด2 นิ้ว
2 นิ้ว
ใช่
แล้วแฮนด์นะครับแฮนด์ของอะไร ที่เห็น
แฮนด์มงกุฎครับ
แฮนด์มงกุฎ อ๋อแต่น่าจะถลอกหมดแล้วใช่ไหม
แต่ ใช่ไปทำสีมาใหม่ด้วย
อ๋อทำสีมาใหม่อ๋อแล้วหน้าไมล์นี่คุณวิ่งไปกี่โลละ
4,000 กว่า
4,000 กว่าน้ำมันก็ใกล้จะหมดแล้วนะ
ใช่
อ๋ออันนี้กลับไปก็มีอะไรอีกครับผม
จุกปลายแฮนด์ครับ
จุกปลายแฮนด์อันนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
ของอะไรครับผมจุกปลายแฮนด์
ของทั่วไปเลยครับตามร้าน
อ๋อของทั่วไปอันนี้ราคาก็ไม่กี่บาทใช่ไหม
ใช่ประมาณ 100 กว่าบาทครับ
เท่าไหร่ อ๋อ100 กว่าบาทแล้วก็ แล้วมีอะไรครับผมที่แต่งไป
ถ้าเอาแบบพวกจัดทรงก็มีโหลดหน้าครับโหลดหน้าลง
อ๋อโหลดหน้าอ๋อโหลดประมาณกี่นิ้วครับผม
โหลดในแกน2 นิ้วครับข้างนอก1 นิ้ว
ในแกน2 นิ้วอ๋ออันนี้โหลดปกติ
ใช่ครับ
กี่นิ้วนะ1 นิ้ว
โหลดปกติ1 นิ้วในแกน 2
1 นิ้วอ๋ออันนี้คุณก็ไปเซ็ตน้ำมันโช้คใหม่
ใช่
อ๋อ ก็ทรงหล่อทรงหล่อมาก ไม่ธรรมดา นี่แนวการแต่งของคนนี้ไม่ธรรมดาคุณคิดเองไหมครับ
คิดเองเลยครับ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาแล้วมีอะไรครับผม มีอะไรอีกไหม
น่าจะหมดแล้วครับ ก็ ชิวครับ ชิว
ชิวเหรอ
ชิวแต่งสั้น
ชิวแต่งสั้น
ใช่
ปกติมันจะยาวใช่ไหม
ใช่ปกติจะยาว
อ๋อแล้วทำไมคุณไม่เอายาวครับทำไมชอบสั้น
ลมผ่านหน้า
ๆอ๋อ อันนี้คือเทคนิคเคล็ดลับเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้ประมาณเท่าไหร่ครับเจ้าชิวแบบนี้
250 บาท
250 บาทใช่เหรอโอ้ยถูกมาก250 บาท ถูกถูกถูกแล้วสวย อันนี้อะไรครับนี่
ป้าบริษัทครับ
อ๋อป้ายบริษัทป้ายทำงานนะครับผมอ๋อ
ใช่
ที่เห็นคร่าวๆก็ มีประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม แล้วมีอะไรอีกไหมหรือว่าไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วนะครับน่าหมดแล้ว
อ๋อน่าจะหมดแล้ว เดี๋ยวผมขอฟังเสียงท่อได้ไหมครับว่าเสียงมันดังขนาดไหน
ใช่ครับ
โอเคครับผม นี่เบิ้ลเบิ้ลหน่อยครับนิดนึงไม่ต้องดังนะครับ โอเคครับผมตับเลยครับ โอ้ท่อกูอันนี้ผ่าอะไรนะครับ
เปิด
ผ่าเปิดโอ้เสียงก็ประมาณนี้ครับดุดัน ใช้ได้ ดุดันไม่เกรงใจใครนะครับผมโอ้โห ผมลืมถามเมื่อกี้
ครับผม
ภายในเครื่องคุณทำอะไรไปบ้างครับ
อ๋อ ชามเฟืองท่อครับแล้วก็รีแม็ก
อ๋อชามเฟืองท่อก็ remap
ใช่ครับ
อันนี้คุณไปทำ top speed ไปยังครับว่าได้เท่าไหร่
ประมาณ148ถึง150
อ๋อ148ถึง150
ถ้าชนลบก็150
อ๋อ
ชนในกลุ่มชี้เป็นกลุ่ม
อ๋อถือว่าใช้ได้โห แรงแรงครับผม ใช้ได้ทรงหล่อๆเลยครับผม เดี๋ยวให้ดูรอบคันอีกรอบนะครับ นี่ ปึ๊บ ดูรอบคันอีกรอบ แต่ที่ผมชอบที่สุดคือไฟหน้าครับผม สวยมาก ไฟหน้าสวยมาก โหหล่อๆเลยครับผม อันนี้เดี๋ยว เฟิร์สเดี๋ยวนั่งคล่อมรถให้ดูหน่อยได้ไหมครับว่าเวลานั่งแล้วทรงมันจะเป็นยังไง
ได้เลยครับ
อ๋อยังหล่ออ่ะ หล่อมากหล่อมาก หล่อหล่อมากเฟี้ยว นี่ก็ เป็นแนวทางการแต่งนะครับของ pcx 160 นี่แบบ อะไรไม่ต้องเยอะ แต่ทรงหล่อครับผม หล่อมาก โอเค อันนี้มีช่องทางการติดต่อของเฟิร์สไหมครับ
มีครับ
อะไรบ้างครับผม
ถ้า Facebook ก็เฟิร์สมหาวงศ์ครับภาษาอังกฤษ
อ๋อเฟิร์สมหาวงศ์ภาษาอังกฤษแล้วมีทางอื่นอีกไหมครับ TikTok หรืออะไรพวก IG อะไรพวกนี้ครับ
TikTok ก็เฟิร์สเล็ก3ครับภาษาอังกฤษเหมือนกัน
อ๋อโอเคครับผม ก็ประมาณนี้ครับของรถคุณเฟิร์ส pcx 160ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับ สวยมาก ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยว ลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวถ้า มีคลิปรีวิวรถอะไรใหม่ๆหรืออัปเดตอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมจะมาลงไว้คลิปหน้านะครับรอติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับคุณเฟิร์ส
สวัสดีครับ
ครับผม